บทที่14ถึงบทที่17เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภะกวาสเกสุวิหรติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมะหตาพิกุสังเคนณสติงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยณะสันิปติตาโหติ พระขวันตังทัศนายะพิขุสังกันจะอัทโขจะตุนังสุทธา,าวาสก,กายิกานางเทวนังเอตทัทโหสิอังโขพระขวาสกเกศวิหรารติกะปิละวัตุสเม,มิงมหาวะเนมหตาพิขุสังเคนะสัจิงปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวะอาาระหันเตหิ ทัสหิจะโลกาตาโตหิเทวตาเยโพเยนะสันิปติตาโหติพระกวันตังทัศนายะพิขุสังกันจะยันโนะมยัมปิเยนะพระควาเจนุปสังกเมยามะโอปสังกมิตวาพระควโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาเต อะทะโขตาเทวตาเสยทาปินามภะลาวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสามมินเชยะเอวเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตาพระขวะโตปุระโต ปาตุระหังสุอทโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถถสเุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควตโตสันติเกอีมังคัทังอภาเสมหสัม,มยโยปวนาสเม,มงเทวกายาสม,มาคต,ตาอคต,ตํรหมอีมังธรรมสัม,มยัง ทักกิตาเย,ยวะอะปร,ะราจิตังสังขันเตอะทักโขอ,อาปาราเทวตาพะคะวะโตสันติเกอิมังค่าถังอาภาสสิตัตตาละภิกาวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนโุก,กะมะกังโสุสาระทีวะเนตานิขะเหตตาวาอินทริยานิรักขันติ ันติตาติอัทโขอปาราเทวตาพะกะวตโตสันติเกอีมังคะถังอภาสิเจตาวาขีลังเชตาวาปะลีขังปะลีขังอินทขีลังโอหัจจัะเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุาาสูานาคาติ อัะโขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังกาถังอภาสิเยกินจีพุทธังสารนังคตาเสนเตคะมิสันติอปายาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะอริภูเลสันติติอะทโขพระควาภิกโอะอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสสุ โลกาาทาโสเทวตาสันิปปติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังกันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอะตีตะมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปะระมาเยวเทวตาสันิปาติตาอาเหสุงเสยยะถาปิ มัยหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวปิวสันเตอนาคตัมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปปพระขวันตานังเอตพระมาเยวเทวตาสันนิปะติตาพระมิสันติเนยเสยยะถาปิไม่หังเอตาระหิอาจิกิสม,มีภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตายิสมิพิกเวเทวกายานังนามาิเตศิสมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมานะสิกโรทะพาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตพิขุพระกวะโตปัจจโสสงฆพระกวาเอตถะ,ะโวจา สิโลกะมนุษกักัศมียัตถปุมมาตทัทส,สิตาเยสิตาคิริคขระรังปะหิตตาสาัมหิตาปุโถูสีหาวะสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนัสาสุทธาวิปสัสนะมะ นาวิลาภพยโยปัจจจสเตยตวาวะเนกัปปิละวัตเวตตัวอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาณะภิกขะวเทจะอาตบะมะกะรุงสุตวาวผู้ทศศสาสาสนัง ตสัมปาตุระหุยานังอะมนุสานะทัสะนังอะเปเกสตามัทขุงสหัสสังอัทะสัตดาวิงสะตังเอเกสหัสสานังอะมนุสานะมัทสุงอะเปเกนันทมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจะสัพพังอะพิญญายะวะวัคิตตวานะ จักกุมาตะโตอมันตยิสัทถาสาวกีสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเจมิธานาถภิกโวเยวุหังกิตายสเมขิราหิอนุปปภโสสัจสหสาวะยาขาภุมมากะปิละวัฏถวาอิติมันโตชุดิมันโตวันนบันโตยะสสิโน โมทมานอาภิกมมงภิกขนังสัมิติงวะนางชะสะหาสาเหวะเหมะวะตายะขานาตตะวันินโโหอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมทมานอาภิกมมงภิกขนังสัมมิติงวะนาง สาตาคีราติสหัสายคานานัตะวัน no นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมาณาอภิกกมุงพิกุนังสัมม ah ิต ah ิงวะนัง no อิเจเตโสละสหัสายคานาณตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมานาอะพิกกมุงพิกุนังสัมมิติงวะนัง เวสามิตาบัญจัสตายักานานตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสษัสสิโนโมทามนาอภิกฆมงพิกุนังสัมมิติงวานังกุมพิโลราชขะหิโกเวปุลัสสนิเวสานังพโยนังสัตตสหัสสังยักขานังอุปายิ รูปัสสติคุมพิโรราชหะฮิโกโศปาคะสัมมิติงวนังปูริสมันจะทิสังราชาทตะอรัฐโภาษาสติคันทัพพนังอาเทปติมหาราชายะสัสิโสปุจจปิตัสสะพระหาวุอินทมานามาปลาอิติมโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมสัมมานาอภิกกมมงวิกลังสัมมิติงวะนัง ทัก,กนั้นจะทิสังราชาวิรุโหตับปะสาสติกุมพันธนังอาทิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตปิตัสสะระวอินทนามะามหัผลาอติติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทัม,มานาอาภิกรมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังปัจจิมันจะทิสังราชาวิรุปโคปะสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุจปิตัสสะพหาโวอินทะนามามหปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุงทิ่กุนังสัตมิติงวะนัง อุตารัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสพุทปิตตะพระหโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมรรมุภิโุนังสะมิติงวะนัง ุริมาทิสังทัตตารถทักกิเนนวิรุหโกปจจิเมณวิรุปโขกเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมตจัตุโรทิสาท,ทัตตะมานาอัถังสุวณีกปิลวัตวเวเตสังมายาวิโนทาสาโค วันจะนิกาสัทธามญากกเกนโถเวเกนโถวิทูจะวิทูโตสหะจันทะโนกามมเศโทจะยินนุขันโถนิขันโถจัปะนาโทโอปะมโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิต,ตสัสโนจะคันทโพนโลลาชาชะโนสะโพ อาคปัญจสิโขเจวะเต็มพระโรสุเรียวัชสาเอเตจันเยจะราชาโลคันทพาสหราจุพิโมทะมานาอภิกรรมวงพิกุนังสัมิติงมะนังอาทาคูนาสภานาคาเวสลาสหาตันจะกากัมพัลสัตตาราอาคปายคาสหา ยาติพยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสบาคะสามิติงวะลังเยนาคราเชสหาสหารันติทิปาธิชาปักขิวิสุตจักขูเวหายสาเตวณมัญชะบัตตาจิตตราสุปนาอิติสเต เตสะนามังอะภยันตานาาธานาคราชาณมาสีสุปันนโตเขมามะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยันตานาคาสุปนาสาระสารนามะกังสงพุทังจิตาวะชิระหตเถนะสัมพุทังอสุราสิตา ปาตาโรวาทะวัสเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชาอาภิสะมหาภิษะมาอาสุลาธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจิสหสตัญจะปะนิปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาส ันในหิตตะวาพระลิงเสนาง์ลาหุพันธมุปาคมงสมโยธานิพัฒนเจพิโคนางสมิจริงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวะรุณาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตากลุณากายิกาอังคูเทวายะสัสิโน ทัศเ,เตทัศนา,ากายาสาเพนานัตตะวันนิโน,โนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสโนโมทัามานาอภิกรมงพิกุนังสัมมิติงวันังเวนดูจะเทวาสหาลิจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจะทมาโคปุรกเกตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรคิตานักตานิปุรกิตาวาอาโคมันทะวลาหกาวสุนังสาวาสะโวเศโศสโกปาคะววรุนทโกทัโธ ทัศเ,เตทัสทากายาสเพลานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทัามาณาอภิกโมงพิกขุนังสัตมิติงวังอัถาคูสาหภูเทวาชละมะกิสิคา,าริวะอริตกาจะโลชาจะอุม,มาปุปปนิภาสิโน วะรุณาสหธรรม,มาจะอจุตตาจะอเนสกาสุเลยะรุจิกาอาคูอาควาสตาวะเนสิโนทเสเสตทะสทากายาสเปนานต,ตาวัน,นิโนอิติมันโตชุดิมันโตวันณะวันโตดัศสิโนโมทัมานาภิกม,มุงพิกุนังสะมิตตงวะนัง สัม,มานามหาสัม,มานามนาุสาม,มานุสุตตมาคิตาปัทโทสิกาอาคอาคูาคมโนปโทสิกาอะทัคูหะระโยเท е วาเยจะโลหิตาวาสิโนปา,ารคามหาปาราาคาากูเท е วายสัสิโนทัศเจตทัสทธากายาสเพนานาตาวันนิโน อิติมันโตจุติมันโตวันน um ัรมันโตยะสัตสิโลโมธรรมนาอภิกกรมุภิกุนางสัมมิติงวนางสุกากาุมหาอรุนาอาโคเวคะนสาสังหโอทากตักขคยหาปามุขาโคเทวาจักโคคะนามิจักกะนาสธามัตาหาระคะชา มิสกาจัยัสสิโนทนยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสสติทเสตทัศากายสเพนานตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธมานาอภิกมุงภิกุนังสามิติวันัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยัสจิโนสัมพิตกาลามเศถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาโคอัถาโคปะระเนมิตาทะเสเตทัสตากายาสเพนนัตตะวันนิโน อิทธิมันโตจุดิมันโตว,วันนมันโตยะสัสิโนโมทัมะนาอภิกามุงภิกขุนางสัมิติงมะนังสัตเตเตเทวนิกายสัพเพนานตะวันนิโนนามัวะเยนะอากาโฉงเยดันเยสติสาสหะปะวุฒาจาติมักีลังโอคะตินะมะนาสวังทัก เกโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาประมโตจะุปุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสะมิติงวะนังสหะสัพพะมโลกานังมหาพรมาติติการติตะอุปปันโนจุมมนโตพัสพิสสะ มากโยยะสัสสโสทะเศรษฐิสราโกปัจเจกะวะสะวัติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพรมเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะมันทียัง เอตักันหัตถพันธะลาเคนาะพันธะมัตุโวสัมันตาปาริวาเรตะมาโวมุลจิตะโกจินังอิจิตตะะมหาเส,สโนกันหาเสนางอาเปสยัยิปานินาตละมหัจัสรังกัตาวาเพร,วะ,ระวังยะถาปาวุสโกเมโขทนะ ยันโตสะวุตสัวิจุโกตถาโสปปจจุทาวัตติสังกุโทอสัยยังวเสตันจสพังอภิญญาะววัคคิตวานะตะคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเสนและเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอาตปมะกะอรงณ์สุตวพุทธะสาสนังวีตาราเคหิปักามุงเนสังโรมมปิอินชโยงสัเพวิชตะสังคามาพะยาติตายะสสิโนโมทันติสหอุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมเหติมหาคุณาปาริมิตะปุญญาธิการสสะสัพพันตารายนิวารณะสัพมพัทธพะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัะทวัตติงสัมะหะ ปุริสระกนานุภาเวนะสีตญานุพยัญชนานุพาณัตุตรสสตมังคารนุภาเวะน,นะฉัพพนารังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศะปารมิตานุภาเวนะทัศอุปป,ปารมิตา นุภาเวนะทัสสะประมัมมตจปาระมิตตานุภาเวนะสีละสะมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยเยยยะธรรมานุ ภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมักขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะระธรรมานุภาเวนะอัถถังคิกะมคานิเวคานุภาเวนะอัถสมาปาติาาญ,ญานุภาเวนะฉลพิญญาณุภาเวนะจตุสัจญา นุภาเวนะทัสสะภะรยานุภาเวนสะสัพพันสัพพัญุตญาณานุภาเวนะเมตากะลุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะนนวนสัพพะปะอริจตตานุภาเวนะอรตะนัตตยะ สารานานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคโสกุปปัตวะวทุกะโมทะมะทัพมนัส,สปายาสาวิัสันตุสัพพะอันตารายาปิวิัสันตุสัพพะสังกปาตุยหัง สัมิชนตุทิคายุตาตุยหังโหตุสตะวัตสะชเวนะสมัมงคิกโกโหตุสัพทาอากาสัปปาตวะวณภูมิคังคามหาสัมุทธาอารักกาเทวตาสาัทาตุมเหอานุรักขันโต พระวัตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสะทาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสะทาโสตีพระวันตุเตพระวันตถุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสะทาโสตีพระวันตุเต นักขตยักขภูตานังปาปะคะะหะนิวารนาปอริตตสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวารนาปาริตตสานุภาเวนะหันตะวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตยัก พูตานังปาปะคะนิวารนาปาริตาสานุภาเวนะหันตาวาเจสังอ,อุปัตทเวอติตังนานวาคเมยนะนัป ติกังเขะอะนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาที่ยังไม่มาถึงยะตตีตามปะฮีนันทงังอปันตันอปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัถาตัถาวิปัสสติอสังริหรังอสังกุปังตังวิทามะนุปรูหเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นเพิงจเจริญธรรม นั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิดอัจเจวะกิจจะมาตับปังโกทัญญามะรนังสุเวเิ่งทำความดีเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมะหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความ พราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตันทิตังตังเวพเทการตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบ,บุคคลผู้มีปกติอย่างอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นและว,ว่าผู้มีราจีหนึ่งเจริญด้วยบรกการชนี้แล้ะลาธรรมหิธรรม,มัมหิชะรังอนะตโตติโตเรามี ความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาติธรรมโมเหตพยาิจริอานะตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรระณธรรมโมเหตมระนังอานตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ั เพหิเมปิเจหิมะนาเพหินานากาวโวบินากาวโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของจะเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมสสะโกมหิกรมสสะคมหิกรมะทยาโท กรรมโยนิกรมมพันทุกรมมะปะฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกำบังกาลิสามิกาลยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโดพระวิสมิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสื่อไปเอวังอัมเหหิอะพินหังปัจจะเวคิทับพังเราทั้งหลายควรพิจนารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน